สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมารีวิวหรือมาไกด์ตัวละครเนาะ แต่เราเนี่ยจะมาสิงให้สุ่มกันกับตัวของ Xilonen หรือเจ๊เสือนะครับ ตัว sup ที่เป็นส่วนผสมของทีม meta หลาย ๆ ทีมในปัจจุบัน ที่นอกจากจะมาสิงให้สุ่มกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำทีมกันด้วยเนาะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับคือข้อมูลตัวละคร ก่อนจะไปเรื่องทีมเนี่ยผมขอพูดเรื่องข้อมูลตัวละครก่อนเนาะ อย่างที่หลาย ๆ คนทราบกันดีนะครับว่า Xilonen เนี่ยเขาเป็น support ที่สามารถทำได้ทั้งลดต้านทานและ heal ก็ได้เนาะ อีกอย่างเลยก็คือตัว Xilonen เนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ต้องลงทุนด้านทรัพยากรมาก เพราะสกิลหลักที่ควรอัพของ Xilonen นะครับจะอยู่ที่ตัวของสกิลธาตุซึ่งจะเป็นสกิลที่ใช้ลดต้านทาน ส่วน status ของ artifact นะครับก็จะเน้นไปที่พลังป้องกันและฟื้นฟูพลังงานเนาะ ส่วนอาวุธเนี่ยก็สามารถใช้เป็นของ สี่ ดาวอย่างดาบฟาโวได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้สุดเนี่ยก็ควรเป็นประจำตัวเนาะ และอีกอย่างเลยก็คือตัว Xilonen นะครับถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายไม่มีความซับซ้อนอะไรมาก แค่กดสกิลธาตุออกมาเตะ สอง ครั้งเนี่ยก็ลดต้านทานได้แล้ว และการลดต้านทานของ Xilonen นะครับจะลดมากลดน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของสกิลธาตุของเขานะครับ มาต่อที่เรื่องทีมกันนะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็จะมีทั้งทีมที่เล่นกับ ดี พี เอส Meta ไปจนถึงทีม สี่ ดาวเนาะ ซึ่งจะมีประมาณ ห้าถึงหก ทีมนะครับ มาเริ่มกันที่ทีมแรกก่อนเลยนะครับ คือทีมของ Neuvillette สำหรับทีมนี้นะครับ ผมใช้เป็นตัวของ Neuvillette ฟูรินะ คาซึฮะ และ Xilonen นะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากเล่นสบายเนี่ยพี่นิวเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็น ซี หนึ่ง นะครับ เพราะพี่นิวเนี่ยจะต้านทานการกระเด็นได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีพี่นิว ซี หนึ่ง นะครับ ผมแนะนำว่าเราเปลี่ยนจากคาซึฮะเนี่ยเป็นตัวโล่แทนได้นะครับ ซึ่งผมจะขอแนะนำไปที่ไปซูกับจงลี่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไปซูเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ เพราะเขาเนี่ยสามารถ heal เพื่อเก็บ stack Fanfare ของ ulti ฟูรินะได้ง่าย ก็ต้องบอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่ทำ damage ออกมาได้รุนแรงพอสมควรเลย ซึ่งผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ชมกันนะครับ
Shower me with praise. Time to shine.
As one with wind and cloud.
Let the mountains veins boil. Bring it.
Let the mighty be humble. Bow your head.
From the ash, let the flames of how brightly burn the
The name of the truth.
The power
Silence.
from on high.
Let my name echo in song.
Clouds high. Birds call. Wind strike.
Hear the echoes of the valley.
Be sanctified. Settle down.
Door is opened unto you.
มาต่อที่ทีมนะครับคือทีมของ Mavuika กันบ้าง โดยทีมนี้เนี่ยผมมาใช้เป็นตัวของ Mavuika Xilonen เบเนตและซิลารีนะครับ ทีมนี้ก็นับว่าเป็นอีกทีม meta ในปัจจุบันเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าทีมนี้ทำ damage ได้ค่อนข้างหนักจาก skill ultimate ของ Mavuika เนาะ สำหรับทีมนี้นะครับเราสามารถสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยไม่มีตัวของซิลารีเนี่ยเราสามารถใช้เป็นฟูรินะแทนได้นะครับ เพราะเราเนี่ยมีทั้งเบเนตกับ Xilonen เนี่ยช่วยฮิวให้อยู่แล้ว โดยผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
Care for a dance?
Teamwork is dreamwork!
Dance with me!
Uh, suffer the wrath of Eastleigh!
The show's only just begun.
Pyroclastic surge!
At least you were here to watch.
Letting brave names echo! Everybody stand back! You two! Time to end them! Wrath from the sky!
มาต่อที่ทีมของเลชิโน่กันบ้างนะครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของเลชิโน่ Xilonen เบเนตและจงลี่ ทีมนี้ก็นับว่าเป็นอีกทีมนะครับที่ทำ damage ได้แรงพอๆกับทีมก่อนหน้า ซึ่งทีมนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งการสั่นพ้องของทั้งธาตุไฟและธาตุหิน แต่ทีมนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนตัว sup เนี่ยเป็นตัวอื่นได้นะครับ อย่างกรณีที่คนหลบเก่งๆกันอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเอาจงลี่ออกและใช้เป็นเย่หลานหรือคาซึฮะแทนได้นะครับ โดยผมเองเนี่ยจะขอทิ้งตัวอย่าง gameplay ไว้ให้ชมกันนะครับ
Care for a dance? Dance with me!
Teamwork is dreamwork! Let's light it!
Solidify!
The show's only just begun. I'm... At least you were here to watch.
This is where you fall. Transfix!
Stabilize!
I'm going in! Huh?
มากันที่ทีมของเรซ่ามานะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยไม่มีตัวของเซียนอยู่หรือป้านกเนาะ ทีมน้องวัวเลยอาจจะดูขาดๆไปบ้างนะครับ โดยทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของเรซ่า จงลี่ Xilonen และเอียนซาน ทีมนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายและทำ damage ออกมาได้ดีนะครับ เพราะเราเนี่ยมีโล่ปู่คอยช่วยอยู่แล้ว แต่สำหรับใครที่เล่นเก่งๆหลบเก่งๆเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเอาปู่ออกและใช้เป็นฟูรินะแทนได้นะครับ เพราะเราเนี่ยก็มี Xilonen เนี่ยช่วย heal เก็บ stack แฟน flare ให้อยู่แล้วเนาะหรือถ้าเกิดใครไม่ได้ปั้นเอียซานเนี่ยเราใช้เป็นเบเนตแทนก่อนได้นะครับ โดยผมเองก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูเหมือนกันนะครับ
Care for a dance?
Stabilize!
Start the clock!
Dance with me!
Faster! Yeah!
Be a good audience, won't you? I'm
Headbutt!
not done yet! At least you were here to watch.
Order guide you.
Step aside. Let's move!
Let the mountain's veins boil!
Charge! Yeah! Look out below! Hi! Headbutt! Hero incoming!
Gather!
On my mark!
Quick as a bring it!
มากันที่ทีมของฝั่งสี่ดาวมานะครับ ซึ่งทีมนี้ก็คือทีมชาติ โดยทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของ Xilonen ซิงชิว เบนเน็ต และเซียงหลิง ทีมนี้ถือว่าเล่นง่ายและทำ damage ออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะเราเนี่ยมีทั้ง buff มีทั้งลดต้านทาน แถมถ้าทำฟื้นฟูพลังงานมาดีๆนะครับ เราสามารถวนใช้ skill ultimate ได้เรื่อยๆเลย โดยทีมนี้หลังจากที่ set up เสร็จนะครับ ผมจะใช้เซียงหลิงในการยืนสนามนะครับ ซึ่งผมเองจะขอทิ้งตัวอย่าง gameplay เอาไว้ให้ชมกันนะครับ
Witness the power of Guhua. Know my sword. Rain outlines your teamwork is dreamwork. Let
You're toast! Hear the echoes of the valley! Bring it!
Let me weave you a verse. Know my sword. Huh? Huh. Everybody stand back! Huh?
มากันที่ทีมสี่ดาวอีกทีนะครับ คือทีมของกามิงกันบ้าง ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นตัวของกามิง Xilonen ซิงชิว และเบนเน็ตนะครับ ทีมนี้ถือว่าเล่นไม่ยากและทำ damage ออกมาใช้ได้พอสมควรเลย เพราะทีมนี้เนี่ยมีทั้ง heal ทั้ง buff ทั้งลดต้านทานของเบนเน็ตและ Xilonen เนาะ และตัวดาบน้ำของซิงชิวเองนะครับ ยังช่วยในการ heal เพิ่มเติมได้อีกเล็กน้อยด้วย และยังพอช่วยในการต้านทานการหยุดชะงักได้ด้วยนะครับ โดยผมเองเนี่ยก็จะมีตัวอย่าง gameplay มาให้ดูนะครับ
Witness the power of Guhua. Body, huh? Huh. Everybody stand back! Huh? Uh. Let the mountain's veins boil!
Up to it, Manzai.
Rain cutter, know my sword. Huh? Huh. I'm going in! Let's light it up!
Mighty mythical beast! The feeling's mutual.
Let engraved names echo! Let me weave you a verse. Rain outlines your fate. Know my soul. Ha! Teamwork is dreamwork!
Many happy returns!
มาที่เรื่องสุดท้ายนะครับคือการสรุปกันสำหรับใครที่เป็นสาย meta แต่สุ่มไม่ทันนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยผมพอเข้าใจนะครับว่าต้องเก็บไว้ให้เทพไฟกันเนาะผมเลยอยากสิงให้สุ่มในการ rerun รอบนี้แหละครับเพราะตัวละครเนี่ยเขาดีจริงๆและอีกอย่างเลยก็คือทีมที่ผมยกตัวอย่างมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายทีมที่ Xilonen เองเนี่ยเขาสามารถไปได้อีกมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ทันรอบก่อนหรือลังเลอยู่นะครับผมก็อยากเชียร์ให้สุ่มเนาะอย่างน้อยสัก ซี ศูนย์ ก็โอเคแล้วครับส่วนสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวละครตัวนี้สามารถเอามาเล่นกับทีมสี่ดาวนอกเหนือจากทีมที่ผมยกตัวอย่างมาได้เหมือนกันนะครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับการสิงให้สุ่มตัว Xilonen และแนะนำทีมเนาะคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดมีจุดไหนผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยและสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ